อันนี้เป็นไผ่ซางหม่นนะครับ ไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้ ก็สำหรับผู้ที่คิดจะปลูกไผ่ ในหมู่บ้านนะครับ ก็พิจารณาดีๆนะครับ ว่าสูงมากเดี๋ยวให้ดูบ้านหลังนี้ อันนี้บ้านน็อกดาวน์เพิ่งสร้างใหม่ของน้องนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องใบร่วงหล่น เยอะแยะเลยนะครับ ก็ อีกไม่นานก็น่าจะตัดออกนะครับ ถ้าเราอยู่ภายในบ้านสวนผมเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันสูงมาก อันนี้พื้นที่ภายใน ร่มรื่นดีนะ แต่ว่ามันจะทำให้ บ้านข้างๆเราเกิดความเสียหายด้วยใบมันร่วงลงมาหล่นนะครับ เขาก็จะรำคาญ เราอาจจะได้ประโยชน์แต่ว่าเขาจะได้ความรำคาญก็พิจารณาดูนะครับ สวัสดีครับ